Our stories used to be so simple. We had a beginning, a middle, and an end. But ever since we moved to this awful city, everything's gotten so confused.
Look, I didn't kill anyone.
And I'm supposed to just believe you. Snow. I just want you to be careful. I almost lost you once, and...
I'm not yours to lose. I'm not going to be an errand girl for Crane anymore.
She looks like Holly.
It's not Holly, it's her sister Lily.
She was hooking to pay down debt. Eventually, the only people she owed were at her work. You know, that shithole club, the Puddin' and Pie.
My name is Nerissa.
Well, Nerissa, I've got some questions. The open arms.
Oh my God. What is it?
It's Crane.
เอาละครับผมกราบสวัสดีประจาสวัสดีครับ ตอนนี้เรามาอยู่กับ The Wolf Among Us episode ที่ สาม แล้วนะฮะชึมมาเลย กำลังช็อกอยู่ <laughs> เออความเดิมจากตอนที่แล้วนะฮะ เราได้เห็นรูปเครน กระทำบางอย่างที่ไม่ควรกับร่างของโสเพณีนะฮะ ชื่ออะไรนะลิลลี่หรือเปล่า แต่ก็ไม่ได้แปลว่าเครนจะเป็นคนฆ่านี่ด่ามันสักทีนะ
That motherfucking piece of shit.
<laughs> ไอสารเลวชาติชั่ว ไอแม่ไม่อุ้ม
Crane?
เครนงั้นเหรอ
Ugh, God, you think you'd know a person.
โอ้พระเจ้าคุณคิดว่ารู้จักคนอื่นดีงั้น เหรอ
Bigby, you have to tell her.
คุณต้องบอก เธอนะบิ๊กบี
I know.
รู้แล้ว ก็รีบไปบอกอยู่ นี่ไง
What's going on?
เกิดอะไรขึ้นเนี่ย
What'd you find up there?
เจออะไรข้างบนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
You know,
มึงใจเย็น
other than the...
<laughs> เออเอาทีละเรื่องก่อน
I just need to find Snow.
ฉันต้องตามหาสโนว์ให้เจอ
Why?
ทำไม อ่ะ
What's going on?
มันยังไงกัน โทรไม่ติดเหรอ
Crane's been...
เวรกรรม เครนคง
Oh, Bigby, calm down.
ใจเย็นๆก่อนสิบิ๊กบี
Everything's going to be fine, okay?
ทุกอย่างจะต้อง เรียบร้อยนะ อื้อหือ
It's going to be fine.
Will someone please explain this to me?
<laughs> เดินวนละเอายังไงดีวะ
Crane has been stalking Snow White.
เครนมันหื่นสโนไวท์นะฮะ
Crane might be following Snow. If I can find her, I can...
เครน อยากจะตามสโนไวท์อยู่ก็ได้อะแต่ผมหาเธอ
God damn it!
เจอแล้วก็นะ
Okay, it's, it's going to be okay.
ทุกอย่างจะต้องโอเคนะ
Where did you see her last?
แล้วเห็นเธอครั้งสุดท้ายตอน ไหน
Did she say where she was going?
เธอได้บอกอะไรก่อนไปหรือเปล่า
She took Holly to the business office to prepare for the funeral.
เธอบอกจะพาฮอลลี่ ไปที่ออฟฟิศน่ะ เพื่อเตรียมงานศพ
Lily's funeral?
Yeah.
ของลิลลี่เหรอใช่
How do you know?
รู้ได้ยังไง
I was just at Trip Trap, and I heard Bren telling some folks about a funeral at the Buckingham Bridge.
ฉันไปที่ท ริปแทร็ปมาน่ะ แล้วพอดีเห็นเกรนบอกว่าจะ ไปงานศพที่สะพานบักกิง แฮม
Are you drinking?
When?
ทริปแทร็ปเหรอ คุณดื่มมาเหรอ
Right now.
ต
They were on their way out.
อนไหนอ่ะ ก็ตอนนี้ไง เขากำลังไปกันแล้ว
Bigby!
บิ๊กบี ต้องไปที่สะพานบักกิงแฮมนะฮะ เป็น
Wait.
งานศพของน้องสาวฮอลลี่นั่นแหละ เดี๋ยวก่อน มีเรื่องอะไรหรือ
What?
มีอะไร
Snow's...
สโนว์น่ะ สโนว์ผ่านอะไรมา
Snow's been through a lot.
นักต่อนัก
There are things she doesn't talk about.
แล้วนะ แต่ก็มีหลายอย่างที่เธอไม่ยอมบอก
Just please be careful
ขอให้ ระวังไว้กันแล้วกัน
when you tell her.
ตอนที่คุยกับเธอหมายความว่ายังไงอ่ะ
And you should tell her, but
What are you trying to say?
อืมจะพูดอะไร
you know how you felt when you saw that picture?
คุณก็รู้ดีเนี่ยว่ารู้สึกยังไงตอนที่เห็น
Well, it's going to be much worse for her.
รูปนั้น เธอคงจะต้องรู้สึกแย่มากๆเลย
Just remember that.
ขอแค่จำเอาไว้ก็พอ ก็ได้ก็ได้ โอเค จะต้องระวังคำพูดนิดนึงนะฮะ เฮ้ย เหนื่อยจริงๆ เป็นบิ๊กบีนี่ เรามาถึงที่สะพานบักกิงแฮมแล้ว ณ เวลา สี่ทุ่มยี่สิบแปดนาที แท็กซี่ไม่จ่าย <laughs> ไม่ใช่นะ อะไรจะชั่วขนาดนั้น อ๋อฮะ เป็นเขตที่ไม่น่าจะมีใครผ่านเข้ามาแน่นอนนะ เป็นงานศพเล็กๆ มีจุดเทียนโอเคเอ้า
Um, Holly,
ได้ยินเสียงละ
to speak to me.
อ่าฮะ อ่าฮะ
That everyone's.
ตามไปฮะ ตามไป
Lily had many friends,
อยู่แถวนี้แหละ
few fables she was truly close to.
บรรยากาศ
If you're here,
โศกเศร้ามาก
then
นี่ไง
you were part of a very special circle.
กำลังกล่าว คำไว้อะไรอยู่นะฮะ
People she trusted and cared for.
เห็นบิ๊กบีไหมอ่ะ คิ้วขมวดอย่างนี้ <laughs> บอกว่าอย่า เพิ่งเข้ามาเหรอ
I won't, um, offend you
เอายังไงดี ล่ะ
by claiming one day that,
หรือว่าจะปล่อยอ่าร้อย
that the pain of losing Lily will ever subside.
พูด จบก่อนดีกว่านะฮะ เฮ้
I know as well as you that it will never subside.
ชำเลือง มองมี อะไรเหรอ โอเค โอเค
But I also know that,
เดี๋ยว สำรวจก่อนกันแล้วกันนะฮะ
that the memory of Lily will sustain as well.
เพื่อความ ปลอดภัย อันนี้เป็นอะไรนะ
And it will, in time,
เป็นโต๊ะอ่ะ ฮะ
equal in strength to our mourning her loss.
มีการ์ดด้วยเขียนอะไรขอดู หน่อย
And it is in that spirit that I'd like to talk about
I'll miss worrying about you.
ฉันจะคิดถึงเรื่องราวของเธอ
you've all been so
I'll miss our
ฉันจะ
grateful to share with
fights.
คิดถึงการ ต่อสู้ของ
I'll miss
your
เรา
you,
ฉัน จะคิดถึงเธอ
memories of her.
Holly.
How she could be
ฮอลลี่ พี่สาวเป็นคนเขียนนะฮะ
stubborn and patient,
อันนี้ล่ะ
rash and thoughtful. How she carried a torch
Now you will never die from
นับจากนี้ไป
for the old ways,
เธอจะไม่มีวัน
indifference or lead a
or tradition,
ตายจากการถูกมอง
tedious life.
or,
ข้ามหรือความ
um,
Bye, sweetheart.
เบื่อหน่ายในชีวิต
pageantry. And
Thanks for
ลา ก่อน
most of all,
everything.
หวานใจ
it seems
Vivian.
ขอบคุณสำหรับทุกอย่าง
how
วิเวียน
Lily loved,
คนไหนนะวิเวียนนึกชื่อนึกหน้าไม่ออก
dearly loved her friends and family. She
อันนี้
You were a
loved being
ของใคร
big, bright, shining
around them, in good times
เธอเคยเป็นดาว
star in this
and bad.
ที่เจิดจรัสส่อง
shithole of a
I never
สกาวอยู่ ในเมือง
town,
met Lily,
เน่าๆ แห่งนี้
from
and I miss you already.
what I've been told,
และฉันก็คิดถึงเธอมาก เก รน
I know in my heart
ยังคงความเป็นตัวเองเอา ไว้
she would have liked to be here tonight.
อันนี้ บิลลี่โกด
And now we'll have our, um,
เป็นแบรนด์เหล้าเหรอเนี่ย
moment of silence. Thank you.
อาจจะเป็นแบรนด์ที่อ่าลิลลี่ชอบก็ได้นะฮะ พูดจบแล้วเหรอ จบแล้วนี่ โอเค เดี๋ยวเรามาคุยกันนะ อ้าว คนนี้น่าจะเป็นวิเวียน อ๋อ เจ๊คนนี้นี่เอง จำได้ละ
What on earth do you think you're...
I know, I know, but something's happened.
นี่คิดจะทำอะไรเนี่ย รู้แล้ว รู้แล้ว แต่ว่ามันมีบางอย่างที่ไม่ชอบมาพากล
Not right now.
ไม่ใช่ตอนนี้
No, you don't understand.
ไม่ คุณไม่เข้าใจ
Bigby, is
บิ๊กบี ทุกอย่างโอเคเปล่า
everything okay?
No, not you.
ไม่ไม่ คุณอีกแล้วเหรอเนี่ย
Holly, it's...
ฮอลลี่คือ
He wasn't fucking invited.
เขาไม่ได้รับเชิญนี่นะ
Holly, wait.
ฮอลลี่เดี๋ยวก่อน สิ
He has no right to be here.
เขาไม่มีสิทธิ์ที่จะมาที่ นี่ด้วยซ้ำ
Not after what he did.
ไอ้ยา แล้วเราทำผิดอะไรเล่า
Holly, I'm sorry, but I had to come.
ฮอลลี่ ผมต้องขอโทษจริงๆ แต่ว่าต้องมา
You Throw my sister down the witching well, and you have the nerve to show your face here?
คุณโยนน้องสาวฉันลง ใน Witching Well และ ยังมีหน้าจะ มาที่นี่อีกเหรอเฮ้ย ไม่ได้โยนนี่
After you lie and you say you need her for evidence?
หลังจาก ที่คุณโกหกว่าคุณบอกว่าเธออยากได้ร่างเธอเป็นหลัก ฐาน
Holly, wait. That was Crane.
ฮอลลี่เดี๋ยวก่อน
Just
นั่นเครนทำต่างหากล่ะ
Crane. He disposed of Lily's body before Bigby could do anything about it.
เขาเป็น คนจัดการ เรื่องศพของลิลลี่ก่อน ที่บิ๊กบีจะมาทำอะไรซะอีก อ่าเป็นเครนนะฮะ
I'm telling you the truth.
Don't
ฉันบอกความจริงอยู่นะ
cover for him.
But this genuinely wasn't his fault.
ไม่ต้อง ปกป้องเขาเลยอะไร เนี่ยกูก็ไม่รู้เรื่อง
You can't tell me Bigby gives a shit about this.
อะไรเลยนะให้ ตายเหอะ เอ้ย
I'm sorry, Holly. I, I didn't know you put her down the witching well.
ขอโทษ ทีนะฮอลลี่ ผมไม่รู้ว่าเขาหย่อนเธอลงใน Wishing Well อ่ะ
Bigby cares, Holly.
บิ๊กบีน่ะเขาแคร์ มากเลยนะฮอลลี่เขาพยายามจะช่วย
He's trying to help. And I'm sure he has a very good reason for being.
และฉัน มั่นใจว่าเขาต้องมีเหตุผลที่ดีแน่ถึงมา ที่นี่
But this one isn't on him.
แต่ว่าเรื่องนี้มันไม่ได้เป็นเพราะเขา
Why are you here anyway?
แล้วมาทำไมล่ะงาน เอาแล้วไงไอ้เกรนมันเอาอีกแล้ว
And don't say it's because you care about this.
ไม่อยากคุยต่อหน้าทุก คนนะฮะ
Everything okay?
ทำไงดีล่ะ
I just came to pay my respects.
ก็แค่จะมาแสดงความเคารพไว้อาลัยนะฮอลลี่
Mean any harm.
Oh,
ไม่ได้อยากจะอะไรหรอกนะ
really? You have no respect you can pay.
โอ้จริงเหรอ คุณเนี่ยไม่มีความเคารพเหลือจะให้
You don't care about any of us.
แสดงอยู่แล้ว คุณไม่ได้ห่วงใครเลยสักนิด พูดไม่ออกเลย
Okay, okay, look.
<laughs> เอ อโอเคโอเค
Bigby and I are going to have a little chat.
ฟังนะ บิ๊กบีกับฉันจะไปคุยกันข้างนอกนิดหน่อย
Far away from the ceremony, all right?
จะได้ ไม่มายุ่งพิธีกรรมด้วย โอเค
Look,
ฟังนะฮอลลี่
Holly, I know how this must...
ฉันรู้ว่านี่มัน
No, you don't know how this must feel.
ไม่ คุณไม่รู้หรอกว่ามันรู้สึกยังไง
You have no idea.
คุณไม่มีทางรู้
Don't fuck anything up.
อย่าทำอะไรล่มกัน แล้วกัน
Don't bother anybody.
อย่ากวนใจ ใครทั้งนั้น
And when the first sign of trouble comes, and it will come because you're a goddamn walking trap for it,
แล้วถ้ามีปัญหาเกิด ขึ้น ถ้ามัน มีแล้วก็ก็ มันเป็นเพราะคุณ นั่นแหละ
I want you the fuck out of here.
ฉันจะไล่พวกคุณออกไปให้หมด
You hear me?
คือเราก็แค่อยากหาตัวคนร้ายปะวะ
Just want to get Lily's killer.
ผมแค่อยากหาตัวคนที่ฆ่าลิลลี่ก็เท่านั้นเองฮอลลี่
Nothing more.
Let's just continue, okay?
ทำพิธีต่อกันเถอะ นะ
This is such total fucking bullshit.
นี่มันเหลวไหลชะมัดเลย อ๋อเนลิซ่าก็มานะฮะ
Go, Holly.
มาเถอะฮอลลี่ ใคร ไม่รู้ยังไงนะ
It's your turn to talk.
ผมจองนางเงือกบอกเฉยๆ <laughs> ถึงเวลาที่ฮอลลี่จะกล่าวแล้ว ก็กล่าวไปนะฮะ ตอนนี้เรามีเรื่องต้องคุยกัน เกรนก็ชำเลืองมอง หมั่นไส้จังเลยอ่ะ อยากตบให้หน้าหันสักที <laughs> ฉันรู้ว่าคุณไม่ได้มาที่
I know you didn't come here to pay your respects, so
นี่เพื่อร่วมไว้อาลัยใช่ไหมแต่ยังไงก็
whatever it is better be wildly important.
เถอะ มันน่าจะเป็นเรื่องสำคัญ
It's been hard enough making a connection with these people.
อ่าเอายังไงดีฮะ
When you pull this kind of stuff, it just resets the clock.
อ่า เอาอย่างนี้ กดผิด
Crane murdered Lily.
<laughs> จะบอกว่าเป็นในนี่ จะเป็นโสเภณี
What?
I followed a lead to this shithole motel, the Open Arms.
เ อาเถอะสมมุติว่าเครนเป็นคนฆ่าลิลลี่ก็แล้วกันนะฮะ ผมตามเบาะแสไปที่ โรงแรมแห่งหนึ่งชื่อ
Crane had a room there, and he's been taking prostitutes, or
Open Arm เครนเช่าห้องอยู่ที่นั่น
at the very least Lily,
แล้วเขาเอาพวกโสเภณีมา
and
อย่างน้อย ก็เป็นลิลลี่แหละคนหนึ่ง
making her look like
แล้วเขาก็ทำให้เธอรูปร่างเหมือนคุณ
you when he was,
ตอนที่เขาแบบบะบะโอบะบะ <laughs> สโนอึ้งหน้าตลก
you know. Bed was covered in blood.
ดิ
I know it was him.
บนเตียงมีเลือดเต็มไปหมด
This
ผมรู้ว่าต้องเป็นเขาแน่
is... I don't even know what to say right now.
นี่มัน ไม่รู้จะพูดอะไรดีตอน
I really don't.
นี้ เออไม่อยากพูด
I'm
เลยอะ
just trying everything I can right now
กำลังส ตันอยู่ <laughs> อื มโอเค
to not picture it.
I'm sorry, Snow.
ผมขอโทษนะสโนว์
And I'm sorry I had to be the one to tell you.
ขอโทษ จริงๆที่ผมต้องมาบอกคุณเรื่องนี้
You're sure this is what happened?
แน่ใจเหรือว่ามันเป็นอย่างนี้จริงๆ
This is what he's been doing?
นี่คือสิ่งที่เขา ทำเหรอ
Because please, Bigby, don't confuse things.
เอ้ยไม่สับสนหรอก
Deposing Crane would be the next step.
<laughs> ยังไงล่ะ ก็เนี่ย ให้ดูเลย เอาให้มันชัดเจนกันไปเลยจ้วงแบบเครนมันคงอยากทำอาชีพ
You took a cab here, right?
ประมงมั้ง <laughs> คุณนั่งแท็กซี่มาใช่ไหม ใช่
I'll drive.
เดี๋ยวฉันขับเอง
Snow?
สโนว์
Nerissa?
เนลิ ซ่า
What is it?
มีอะไรเหรอ
I'm sorry, but Holly's asking for you.
ขอโทษที นะแต่ ฮอลลี่ กำลัง ถามหาเธอ
Are they starting the burn? Yes.
พวกเขาจะเริ่มเผาแล้วเหรอ
Everyone who spoke should really be present for this part.
ใช่ ทุกคนที่ขึ้น พูดควรจะไปในตอนนี้ นะ
She's kind of distraught.
เธอดูรู้สึกกระวนกระวายใจน่ะ
You're not leaving yet, are you?
คุณจะยังไม่ไปใช่ไหม
Two minutes.
ขอสองนาทีนะ
I don't mean to be, um...
คือฉันไม่ได้อยากจะ แบบเออฉันเข้าใจดีก็
No, I understand.
ใช้เวลาให้เต็มที่
It's just that something's come up.
เลยก็แล้วกันนะฮะ
No, I get it.
ไม่ไม่ผมเข้า ใจดีใช้เวลาของ
Take your time.
It won't take long.
คุณให้เต็มที่เถอะ คงไม่นาน โปรดฟังอีกครั้ง ผมจองนางเงือก
How'd it go?
แล้วเป็นยังไงบ้าง ล่ะ
At the motel?
ที่โรงแรมน่ะ
Did you find anything?
เจออะไรบ้างไหมโอ้โหเยอะ เจอแบบถึงกับอึ้งไป สามสี่ วัน
No?
<laughs> เจอ เจอเจอ
I, uh, I did.
เออก็
It helped a lot.
เออก็ช่วยได้เยอะเลยนะ
Thanks.
ขอบใจ อือหือไปทำอะไรมาทำไมปอดบวมกว่าเดิม
Nerissa!
เนลิซ่า
Yeah, um...
อ่าอ่าอ่าไปแล้วไปแล้ว
Coming!
บอกแล้วว่าอย่าเล่นน้ำนาน ปอดบวมเลยอ่าถ้าเพื่อนๆเห็นว่าไอ้คนเล่นมันหื่นไม่รู้ช่วงนะ กรุณา skip ตรงนั้นไปเลยก็ได้ <laughs> เออ
Constable.
ท่านเจ้าหน้าที่เอ้ย ปืน
Wait, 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 easy now, girl.
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอ้า
You know how this goes.
มาได้ไงวะ
The first thing in a visit,
รู้ไหมว่ามันจะ เป็นยังไงฮะ สิ่งแรกเลย
you say, how do you do?
อ่าต้องบอกว่าเป็นยังไงบ้าง
How do you do?
ยังไงล่ะเรื่อง ของมึงปะวะ
I tell you to run, but it won't do any good.
ฉันจะบอกให้แกวิ่งหนีไปซะแต่อาจจะ
Just make it more fun for me.
จบไม่สวย แค่ทำให้ฉัน บันเทิงกว่าเดิม
What are you dreaming about?
นี่แกเพ้อเจ้อ อะไรของแกเนี่ย
You ain't a fast enough pup to prevent me from emptying both barrels into Snow White's face over there.
แกมันไม่เร็ว พอที่จะปกป้องฉันจาก การที่ฉันจะจัดการส โนไวท์หรอก
I'm still hurting, you know, from our talk in the cell.
ฉันยังเจ็บปวดอยู่เลยนะ รู้ไหมอ่ะ จากที่คุยกันในห้องขัง
And I'll be honest, I'd love nothing more than to carve a sweet poem right into your face for the suffering you've caused me.
อ๋อนี่น่าจะเป็น ดีนะฮะ จะพูดกัน ตรงๆเลยนะ ฉันคงอยากจะ วาดแกะ สลัก
But I am a professional, and we're here for a job.
บทกลอนหวานๆใส่ หน้าแก
We'll stick to the chase for old sakes.
ฐานที่แก ทรมานฉัน แต่ ฉันเป็น professional ฉันมาเพื่อ
A little bird told us that you're fit to go after Crane.
ทำงาน เข้าเรื่องเลยละ กันแม่นกน้อยของเราบอกเรา ว่าแกกำลัง
And you see, we have an interest in that particular boy.
ตามหาเครน แล้วก็อย่างที่เห็นเราก็ ต่างสนใจในตัว
So you leave Crane alone, and we'll leave you alone.
หมอนั่น ฉะนั้นอย่ายุ่งกับเครน และเรา ก็จะไม่ยุ่งกับแก
Just take a little vacation is all.
เอ้ ยใครคือแม่นกน้อยอ่ะ
Don't even have to go anywhere.
มีคนไปบอกพวกมัน
Are you working for Crane?
เหรอ พวกแกทำงานให้เครนเหรอ
Did he send you?
เขาส่งแกมาใช่ไหม
See now, you're already asking too many questions.
ไม่ใช่ แกนี่ถามคำถาม มากไปละ
Just pay attention.
ฟังให้ดีนะ เฮ้อ
So what's it gonna be?
ฮอลลี่ เห็นแล้วนี่
We have a deal?
จะเอายังไงดี
You leave Crane alone, and we leave you to yours.
มาตกลงกัน ไหม ล่ะ ถ้าแกไม่ยุ่งกับเครน เราก็จะไม่ยุ่งกับพวกแก อ่า อย่าทำร้ายใครก็พอ
Rather, speak your mind, fastly now.
ดีไหม ฮอลลี่เดินมาแล้วฮะ
Just don't hurt anyone.
อย่าทำร้ายใครก็พอนะ ดี
That don't sound like a yes to me.
ฟังดูไม่เหมือนบอกว่า ใช่เลยนะ
Always wanting to do things the fun way.
ชอบเลือกทำอะไรที่มันเร้าใจตลอดเลยนะ
Ladies, gentlemen, invertebrates, please, rest easy.
สุภาพสตรี สุภาพบุรุษและสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลัง
This is not...
ขอร้องใจเย็นๆก่อน
What is going on?
นี่ มันอะไรกันเนี่ย
What's happening?
เกิด อะไรขึ้น
Very sorry to impose, but we only had a deal to work out with Bigby,
ขออภัยที่มารบกวน แต่ว่า เรามีเรื่องที่จะคุยกับบิ๊กบีนิดหน่อย
and we're unhappy to report that things did not go as smoothly as planned.
และเรา ต้องขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งที่ต้องบอกว่ามันจะไม่ราบรื่นเหมือนที่
Bigby?
วางแผนเอาไว้
What is he talking about?
บิ๊กบี เขาพูดถึงเรื่องอะไรกันเนี่ย
Never you mind that. It ain't any of your...
What deal?
เอ้ยมันเริ่มไปกันใหญ่แล้วนะเนี่ย
Stop this shit.
หยุดฮะนะ
Right now!
เดี๋ยวนี้เลย
He hasn't exactly been a good sport about this.
ไอ้หมอนี่รับมือกับเรื่องพวกนี้ไม่เก่งเอาซะเลยเนาะ
Not making our lives any easier.
อย่าทำให้เรื่องของเรามันวุ่นวายยุ่งยากไปกว่านี้ เฮ้ย โอ้กลายร่างเลย
What did I tell you?
บอกแล้วไม่ใช่เหรออย่าทำตัวมีปัญหาน่ะฮอลลี่
What did I say? Holly?
Think you motherfuckers can come here uninvited?
คิดว่าไอ้สารเลวพวกนี้จะมาโดยไม่ได้รับเชิญได้งั้นเหรอคิดหรือ
You think you can just fucking interrupt Lily's funeral?
ว่าจะมาขัดขวางงานของลิลลี่ได้
Calm down, darling. It was just a simple business transaction.
ใจเย็นๆก่อน เราก็แค่มาคุย เรื่องธุรกิจกัน
You fucking freaks are not getting away with this.
นิดหน่อย พวกแกหนีไม่รอดแน่เอายังไงดีวะไม่คุ้มหรอฮะ
Not worth it, Holly.
มันไม่ คุ้มกันหรอกนะฮอลลี่ปล่อยมันไป
They'll leave on their own.
Yeah, let's spare all the fuss.
ใช่จะสนไปทำไมล่ะ
It's just a dead horse.
ก็แค่อี ตัวตายคนหนึ่งเนี่ยโอ้โหขึ้น
I'm gonna kill you!
เลย ฆ่ามัน <laughs> เอ้ยแต่มันมีปืนนะ <laughs> เอาละเว้ยฮอลลี่โดนยิง แม่ม ไม่น่าจะตายนะ ไม่น่าจะตายง่ายขนาดนั้นจะจัดการได้ดำไม่ไม่มันกูไม่ให้มึงจัดการดิมานี่ เอ้ย คิดจะทำอะไรไม่ทราบอย่าให้กูกลายร่างอีกคนงั้นเหรออ่ะ อ่ะ เดี๋ยวแม่งสักหมัดเอาโอ้โดนยิงไปอีกแล้ว โอ้ยเราก็โดน โอ้ได้กันทั่วถึงเลยงานนี้ฮอลลี่เป็นไงมั่งอะ แต่โดนเต็มๆเลยนะเมื่อกี้ เป็นเฟเบิลไม่น่าจะตายง่ายนะโอ้โหเลือด คงไม่เป็นอะไรหรอกมั้งมองในแง่ดีไว้ก่อน เอาละครับเริ่ม episode ที่สาม A Crooked Mile <laughs> จะหัวเราะทำไมวะ ก็น่าจะเกี่ยวกับ Crooked Man นะที่อ่า Beauty เคยพูดถึงนะไม่รู้ว่าเป็นใคร ตอนนี้ก็ บิ๊กบีกำลัง
I did as well as I could to take out the buckshot, but there's still some shards left embedded in your shoulder.
รักษาตัวอยู่นะกระจกก็แตก ผม ดึงเศษลูกปืนออกเท่าที่จะเอาออกได้แล้วแต่ก็ ยังมีลูก
They'll eventually worm their way out on their own, but
ปลาย ที่ฝังอยู่แถวหัวไหล่อยู่
until they do, you're gonna be sore.
เดี๋ยวมันก็ค่อยๆดีขึ้นเองแต่ว่าระหว่างนี้ก็ทน
Bigby, Doctor Swineheart was appointed Fabletown physician for a reason.
เจ็บกันไปก่อน บิ๊กบีดรสไวฮาร์ดเป็นหมอที่ดี นะเชื่อฟังหน่อย
It's okay. There's only one thing you have to take away from all this.
ไม่เป็นไรหรอกนะ ก็อย่าทำตัวให้มัน ลำบากก็แล้วกัน
Take it easy.
โอ้โห เดี๋ยวก็ดีขึ้นเนี่ยฮะ เป็นเฟเบิล
Don't go looking for any more fights.
มันแป๊บเดียวหาย อย่าไปหาเรื่องต่อยตีใครก็แล้ว
Keep staying off your part.
กัน
I can't take it easy. I have to...
ผมอยู่ใจเย็นแบบนี้ไม่ได้นะผม ต้อง
I have to find Crane.
ไปตามหาตัวเครนน่ะ
Bigby?
บิ๊กบี
What's wrong?
มีอะไร งั้นเหรอ
Lack of sleep for one thing,
คงจะ นอนน้อยน่ะ
getting shot for another.
ไหนจะโดนยิงอีก
They'll be fine.
เขาไม่เป็นไรหรอก
I had everyone that got wounded sent home.
ผมส่งทุกคนที่บาดเจ็บกลับบ้านไปหมด แล้ว
Holly refused to let me see where she lived,
แต่ว่าฮอลลี่ไม่ ยอมให้ผมเห็น
so I left her and Grendel back at her bar with a dose of juniper and spring water.
สถานที่ที่เธออยู่ ผมเลยปล่อย เธอไว้ให้อยู่กับเกรนเดลที่บาร์นั่นแล้วก็ ให้ยาด้วย
Just remember what I said.
จำ ที่ผมบอกไว้กันแล้วกันแผลมันจะไม่ปิดถ้าคุณพยายามที่จะเคลื่อนไหวตัว
The stitches won't hold up if you continue to act like you normally do.
เองอย่างที่คุณชอบทำน่ะ
Everything in moderation.
โอเคฮะ
And, uh, eat more
Chicken. Your blood pressure's through the proverbial roof.
<laughs> เออเอายังไงดีวะเอางี้ ก็แล้วกันนะนะ
Try to.
จะพยายาม
All right, then. Very good.
ก็ก็ดี โทรศัพท์ดังตกใจหมดเลย
Business office.
ที่นี่สำนักงาน ค่ะ
I know, I'll have to call you back.
ฉันรู้ ฉันรู้เดี๋ยวฉันจะโทรกลับไปนะ ใคร อะ
The town is starting to find out.
เมืองนี้เริ่มจะรู้ แล้วอะ
Well, I'll leave you two to it, then.
งั้นผมก็จะไปแล้วล่ะนะ
Miss White?
คุณไว้บิ๊กบี
Bigby?
แล้วจะตามหาตัวเครนได้ยังไงอ่ะ กระจกก็แตกไปแล้ว โอ้โห สโนว์ สายไปสายมาเห็นแล้วใจละลาย นี่ก็จ้องซิกแพคมาป่าไป <laughs> เบนหน้าหนีเขินนะ ดิ
So, to recap.
เออสรุปแล้วยังไง
Crane watched me through the magic mirror uncover his room at the Open Arms, and then he smashed it so we couldn't use it ourselves to go after
<laughs> เครนก็เห็น ผมในกระจก วิเศษอะนะที่ Open Arm จากนั้นเขาก็ทุบกระจกให้ แตกเพื่อที่ว่าเราจะหาตัวเขาไม่เจอ
him. We know this because Bufkin was drinking in the rafters.
และที่เรา รู้ก็เพราะว่าบัฟกินน่ะแอบดื่ม อยู่บนหลังคา
That about cover it?
มีอะไรตกหล่นไหม
And once he puts all the pieces back together,
พอเขารวมกระจกให้กลับมาเป็นเหมือน เดิมเมื่อไหร่
it'll be easy to catch Crane.
น่าจะหาตัวเครนได้ง่ายขึ้น
So, I guess that's the plan, currently.
อ่านั่นแหละคงจะเป็นแผนเดียวที่เรามีในตอนนี้ อือฮึ
But I, I don't know.
ไม่รู้สิ อ่ะ <laughs> นะ
There's no other leads.
มันก็ ไม่มีเบาะแสอื่นอีกแล้วอ่ะ
This is it. Just wait for the mirror.
ก็คงต้องรอกระจกอย่างเดียว
Yeah. What the hell is going on?
นี่มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่เนี่ย
Just, I don't know what the Tweedles get out of this.
คือฉันก็ไม่รู้ว่าพวก แฝดทวิดเดอร์มันทำอะไรกันแน่ฉันไม่รู้
I don't know if Crane sent them.
ว่าเครนเป็นคนส่งพวกเขามาหรือเปล่า
I don't know if...
ฉันไม่รู้
I mean, this is gonna sound crazy, but
คือแบบ มันน่าจะ ฟังดูบ้ามาก
do you really think Crane did it?
เลยแต่ คุณคิดว่าเครนเป็นคน ทำจริงๆเหรอ
Everything points to him. I get it,
ทุกอย่างมันพุ่งเป้า มาที่เขา
do you really think he killed those women?
อื ม หรือเราเราจะลองเปลี่ยนแนวคิดดูนะฮะว่าเป็นคนฆ่า
Because it's just, it's incomprehensible to me.
ลิลลี่ อะไรอย่างนี้ดีไหม
From what I saw at the Open Arms, everything points to Crane murdering Lily.
จากที่ผม เห็นใน Open Arm ทุกอย่างมันก็พุ่งเป้าไปที่เครนว่า เป็นคนฆ่าลิลลี่
What isn't adding up for me is Faith.
แต่เรื่องที่ยังสรุป ไม่ได้ก็คือเรื่องของเฟส
Why would he kill her?
เขาจะฆ่าเธอ ไปทำไมล่ะ
Doesn't seem connected.
มันดูไม่มีจุด เชื่อมโยงเลย
Yeah, it, it doesn't make sense.
นั่นสิ มันฟังดูไม่
He's...
make sense เท่าไหร่
He was a conniver, a,
เขา เอ่อเคยเป็นพวกแบบชอบทำอะไรลับๆ
a coward, a liar.
ขี้ขลาด จอมโกหก
And I'll always hate him for that.
เห็นกงจักเป็นดอกบัว
And I'll hate him for how he
และฉันก็จะเกลียดเขาเรื่องนั้น เกลียด เขา
held me in his thoughts.
ที่เขาเอาตัวฉันไปทำอะไรแบบนั้นด้วย
But murdering prostitutes?
แต่เรื่องฆาตกรรมโสเภณีเนี่ย อ้าว
Everything okay over there?
ทุกอย่างโอเคนะ
Yes, Miss White. I just cut myself with a piece of the glass.
อ่าคุณ ไว้ไม่มีอะไรหรอกแค่ เศษกระจกบาดน่ะ
Nothing to worry about.
ไม่ต้องห่วง
Thanks for tonight,
จะว่าไป ขอบคุณสำหรับคืนนี้นะ
by the way. That could have gone really terribly.
มันอาจจะแย่ไปกว่านี้ก็ได้
I mean, even worse than it did.
อ่าฮะ ก็
I'm glad you were there.
<laughs> โอเคโอเค เอางี้ ก็แล้วกัน
I just feel bad for Holly, really.
ผมก็ แค่รู้สึกเสียใจกับการสูญเสียของฮอลลี่
Yeah.
จริงๆนะ
Time heals everything eventually.
เวลาเยียวยาทุกสิ่ง แต่สุดท้าย แล้ว
At least, I hope so,
อย่างน้อย ฉันก็หวังว่ามันคงจะเป็นอย่างนั้น
for her sake.
เพื่อตัวเธอ
Can I, um,
อ
ask you a question?
ขอถามหน่อยได้ไหม
It's kind of personal.
มันค่อนข้างเป็นการส่วนตัว
And I don't want to offend you,
อ่าฮะ อ่าฮะ
but after tonight,
ถ้ารับฟังมาก็คงไม่เป็นไรหรอกมั้งฮะ
it's on my mind.
ถือเป็นการเปิดใจไปเลย
Sure.
ว่ามาได้
It's just, when stuff hits the fan,
คือแบบ เมื่อมีเรื่อง ร้ายๆเกิดขึ้น
like it did tonight, it feels like before we came to the city.
อย่างคืนเนี้ย คืออารมณ์มันเหมือนกับตอนที่ก่อนที่จะย้ายมาอยู่ที่
It feels
เมืองเนี้ย
kind of like home.
รู้สึกเหมือนกับว่ามันเป็น
And
บ้าน
I've heard it said
และฉันก็แอบ ได้ยินมาที่เขาว่ากัน
maybe in some
หรือว่าอาจจะได้ยินแถวๆเนี้ยที่เขาแอบพูดกัน
tiny little bottled up way, deep inside,
ลึกๆว่าคุณ
you kind of enjoy it
รู้สึกสนุกกับ มัน
when things go wrong.
เมื่อมีอะไรเกิดขึ้น
Because it gives you an excuse to
เพราะว่ามันน่าจะเป็นข้ออ้างให้ คุณเดี๋ยว
just, you know,
ใครจะไปสนุกวะ
stop pretending.
ไม่ใช่นะ
Fuck no, I don't enjoy it. Are you kidding me?
ไม่มีทางอยู่แล้ว ผมจะสนุกกับมันไปทำไม
It's horrible what happened tonight.
เรา
I wish it didn't happen.
มันแย่มากเลยนะกับสิ่งที่เกิดขึ้นในคืนนี้
I shouldn't have said anything.
ชอบก็บ้าแล้ว จะไม่ควร จะพูดมันออกไปเลย
Forget that I did.
หรือมันไปซะเถอะ งอนไปเนี่ยฟักเต็มหน้าเลยเมื่อกี้
Uh, guys?
<laughs> เออทุกคน
We have a problem.
เรามี ปัญหาแล้วล่ะ
What is it?
I can't finish the mirror.
มีอะไรอ่ะ
It's missing a piece.
อ่าผมประกอบไม่เสร็จอ่ะ อ้าว หายไปชิ้น หนึ่ง
What do you mean,
หมายความว่ายังไงหายไปชิ้นหนึ่ง
missing a piece?
Yes, it's, uh...
โอ้โหชัดเลยฮะ เครนมันต้องเอา ไปแน่นอน
It's not here.
Crane must have taken a shard.
นั่นแหละ เครนมันต้องเอาเศษกระจก ไป
Oh, I can't believe this.
ไม่อยากจะเชื่อเลย
I saw Crane pick something up after he smashed it.
ผมเห็น เครนหยิบอะไรบางอย่างขึ้น มาหลังจากทุบกระจก
I'm sorry, I didn't realize what it was until now.
แล้วขอโทษทีผมเพิ่งนึกขึ้น ได้
The mirror can't work unless it's whole.
กระจกมันจะ ใช้งานไม่ได้ถ้ามันไม่ สมบูรณ์
Well, that's not entirely true.
นั่นก็ไม่จริงซะทั้งหมดนะ
Or what, Bufkin?
ยังไงล่ะบัฟกินฮะ
What? We sit around and wait until it mends itself?
เราจะรอให้ มันเยียวยาตัวเองซ่อมตัวเองได้งั้น
We have no idea how long that will take.
เหรอ ฉันก็ไม่รู้ว่ามันจะอีกนานแค่ ไหนเนี่ย
We're just gonna have to do this the hard way.
สงสัยต้องใช้วิธีที่โหดกว่านี้ละ
I'm just saying, waiting is an option.
ก็อย่างที่บอกรอดีกว่าไหม
No.
เออโหดยังไงอะ
We can't depend on the mirror.
What exactly is the heart?
แล้วที่ว่ามัน hard way นี่ยัง ไงเหรอ
We'll look through his things, his desk, everything.
ก็คุยของของเขาดิบนโต๊ะหรือ อะไรก็ได้
He had to have left something that tells us where he's going.
เขาจะต้อง ทิ้งอะไรไว้สักอย่างเพื่อบอกเราว่า เขาไปไหนได้แหละ
He's a neat freak, but he was never that smart.
นะ ถึงจะดูวางท่าแต่ว่า เขาก็ไม่ได้ฉลาดขนาดนั้นแต่ก็ฉลาดพอที่จะเอาเศษกระจกไป
Smart enough to take a piece of the mirror. We can still solve this ourselves.
ด้วย
I know
เราน่า
Never
how to...
จะแก้ไขกันเองได้
mind that. Come help me look.
ช่างเรื่องนั้นก่อนมาช่วยฉันหาเร็ว ใจร้อนมากสโนว์ <laughs> เอ้ยบัฟกินก็ไม่พอใจอย่างแรง คือเข้าใจว่าตอนเนี้ยนางก็ไม่พอใจที่เจ้านายตัวเองเอาตัวเองที่แบบว่าเป็นเกมเมอร์ใช่ไหมเอาไปทำอย่างนั้นน่ะใส่โสเพณีแล้วก็จะฆ่าด้วยหรือเปล่าก็ไม่รู้นะฮะแต่จากเบาะแสที่มีตอนนี้มันก็ไปทางฆ่าเดี๋ยวขอไปทางนั้นก่อนกันแล้วกันนะฮะถ้ามีอะไรเพิ่มเติมก็เดี๋ยวดูกันต่อไปไม่อยากคิดเยอะละขอไหลตามกระแสดีกว่า ในลิ้นชักนี่มีอะไร ฮัลโหลมีหนังสือเล่มหนึ่ง อะไรสอดแทรกเต็มไปหมดเลย อ่ะฮะโอ้บนโต๊ะก็มีอะไรอีก เป็นเหมือนจดหมายนะฮะโอ้โหอ่านยากว่ะเดี๋ยวจะพยายามแปลมาอีกทีก็แล้วกันนะ อ่านคร่าวๆประมาณว่าอ่าเรียกให้อีคาบอทนะฮะช่วยส่งคนมาซ่อมแอร์ให้ด้วย <laughs> เพราะว่าพินอคคิโอเนี่ยบอกว่าผิวไม้ตัวนี้แตกหยาบกร้านหมดละมันร้อนอย่างกับจะไฟไหม้เลยอย่างเงี้ยเออขอมาแล้วตั้งสามเดือนก่อนนะฮะ แต่ว่าไม่ได้รับการตอบรับหรือว่าการซ่อมแซมเลย ทำไมเป็นคนอย่างนี้ล่ะอีคาบอท อ้าว นี่ก็เครนเหมือนกัน บอกว่าเอ่อจะให้อะไรพลาสเตอร์อันนี้ไม่รู้จักว่ะ <laughs> อ๋ออ๋อน่าจะหมายถึงปูนฉาบผนังปูนปลาสเตอร์นะฮะมันค่อยๆหลุดล่อนตกลงมาแล้วก็อยากให้รีบมาซ่อมแต่ก็ไม่ยอมมาสักทีอะไรอย่างเงี้ยรอมาตั้งหลายวันแล้วปล่อยเช่าห้องก็ไม่ได้เนื่องจากว่าห้องมันก็พังไอ้กระจกตรงประตูหน้าก็ร้าวทำอะไรไม่ได้เลยมันแย่ซะยิ่งกว่าแย่นะฮะ Get your shit together <laughs> มิสเตอร์ Toad นั่นเองนะฮะอ๋อฮะ ก็คงเป็นอพาร์ตเมนต์ของอ่าคุณโทสนั่นแหละ ซึ่งก็เครนบอกว่าจะมาช่วยแต่ก็ไม่มานะครับ อันนี้ก็เหมือนกัน อ่าเหมือนเป็นเรื่องกองทุนอ่าสนับสนุนนะฮะ ซึ่งก็หาความคืบหน้าที่ขอไป แต่ก็ยังไม่ได้ รอแล้วรออีก ก็เลยเขียนมาถามหาเรื่องข้อตกลงและความก้าวหน้าของเรื่องนี้ก็คือ เนื่องจากว่าพวกผู้พักอาศัยนะฮะก่อความไม่สงบ แล้วไม่ควรลงโทษด้วยการส่งไปเดอะฟาร์ม รู้อยู่ว่ากำลังยุ่งแต่ว่าเรื่องนี้ควรต้องมาก่อนเวแลนด์สมิธ
Did Crane ever do any work?
เครนนี่ ทำงานบ้างหรือเปล่าเนี่ย
Only when Cole was around.
<laughs> เออนั่นน่ะสิ ก็แค่ตอนที่โคอยู่ด้วยนี่อะไรฮะ ฮะ กุญแจห้อง
What is it?
มี อะไรเหรอ
It's the key to his room at the Open Arms.
เป็น กุญแจห้องที่เขาเช่าไว้ที่ Open Arm อ่ะ
You still haven't told me what was in there.
คุณยังไม่ได้เล่าให้ฉันฟังเรื่องที่เกิดขึ้นในห้องนั้นเลยอ่ะ
I want to know.
ฉันอยากจะรู้เอ่อไม่เอาแฟนตาซีละฮะเอาแค่เลือดกับ
I need to know.
A lot of blood and flowers.
ดอกไม้ก็ พอ ไม่อยากจะตอกย้ำมันนะ
I keep thinking back.
ฉัน ก็กลับมานั่งคิด
I keep replaying moments in my head,
ครุ่นคิดไปคิดมา
interactions with him when he'd
มันก็เรื่องที่คุยกับเขาเรื่องที่ไป
catch me in the elevator or
เจอกันในลิฟต์หรือว่าบังเอิญไปเจอกันข้างนอก
bump into me outside. There's only so much you can repress, you know?
มันก็ ยังมีหลายเรื่องที่ คุณยังข่มใจไว้ได้ใช่ไหมล่ะ อ่าฮะ
Don't worry, Snow.
ไม่ต้องห่วง สโน ว์
We'll get him.
เราจะล่าตัวเขาให้ได้ มันไปไหน วะไอ้เครน
Come on, let's keep looking.
เอาละหาต่อไป อ่าฮะ หนังสือเล่มสุดท้ายนี้มีอะไร เฮ้อหน้านี้มันขาดอะ
There's a page here that was torn out.
มีหน้าที่ ถูกฉีกออกไปด้วย
Oh, yeah?
ไหนเหรอ
Bufkin, do you know what was here?
บัฟกิน เธอรู้หรือเปล่านี่มันอะไร ต้องถามบัฟกินฮะ รู้หมด The Ring of แล้ว ก็ขาดไป
It's a ring, at least.
อย่างน้อยก็รู้ว่าเป็น แหวนนะนะ
Every magical item not retained in the armory is assigned to someone in Fabletown.
ก็ของวิเศษ บางอย่างนั้นก็ไม่ได้อยู่ในคลังแต่ว่าก็ไป อยู่คนอื่นในเฟ
That must be this witch he's going to see.
เบิลทาวน์ นั่นต้องเป็นเพราะแม่มดที่เขากำลังจะไปเจอแน่เลย
What?
ฮะ
What witch? What meeting?
แม่มดไหนเจอกัน อะไร
He called up somebody. He said he needed to see his witch, that he would need to get to the witch for that.
ก็เขาอยู่ดีๆก็ พูดขึ้นมา อ่าจะต้องไปหาแม่มด จะ ต้องไป
Whoever that is.
ให้แม่มดทำอะไรสักอย่างอ่ะ
Well, yes, it sounded like the one he got his, uh, you
ใครก็ไม่รู้ ก็ใช่แหละ มันฟังดูเหมือน ว่าเป็นที่ที่เขาได้
glamours from.
glamour ของ
I'm sure it's about this ring.
คุณมาน่ะ ผมมั่นใจว่าต้องเป็นแหวน
They must have it.
Why not mention this before?
วงนี้แน่ พวกเขาเอาไปแล้ว ทำไมถึงไม่พูดก่อนล่ะ
No one asked me.
ก็ไม่ถามนี่
Bufkin!
เออ บัฟกิน
I'm hungover. I'm sorry.
ดูมันทำ <laughs> เออ
He set the meeting at two A M
เขาบอกว่าจะไปพบตอนตีสองอ่ะ
Tonight.
คืนเนี้ย
What's going on?
เกิดอะไรขึ้น เนี่ยอ้าวบลูเบียด
Is the mirror fixed yet?
Bluebeard, this isn't the time.
ทำไมกระจกยังซ่อมไม่เสร็จสักที บลู เบียดนี่ยังไม่ใช่เวลานะ
Is the mirror fixed or isn't it? You
ตกลงซ่อมกระจก
I
called me to...
ได้หรือไม่ได้ก็คุณโทรหา
called just to see if you knew where Crane could be, and that was it, okay?
ผมอะที่โทร ไปก็เพื่อถามว่าเครนอยู่ ไหน
I'm sorry I said anything more than that.
ก็แค่นั้นเอง ขอโทษที่พูดเรื่องอื่น
Well, you did, and I know.
ด้วย ก็แล้ว ไงล่ะก็รู้กันหมดแล้ว
The cat's out of the bag.
ไม่มีความลับต่อกัน
So, can we find the dull pervert?
แล้วจะหาไอ้ตัววิตฐานเจอได้ไหม ไม่ได้หรอกครับ
No, it can't be fixed.
กระจกเจ๊ง
It's missing a piece.
มันซ่อมไม่ได้ มัน หายไปชิ้นหนึ่ง
This is none of Bluebeard's business, Bigby.
นี่มันไม่ใช่ธุระของบลูเบียดนะบิ๊กบี
None of my business?
ไม่ใช่ธุระของผมเหรอเครนมันเป็นฆาตกรนั่นมันหนีไปแล้ว
Crane's the murderer. He escaped. Seems he spoiled your every attempt at locating him.
ดูเหมือนเขาจะวาง อุบายขัดขวางไม่ให้พวกคนหาเขาเจอ น่ะสิ
And now it's none of my business?
แล้วตอนนี้มันก็ไม่ใช่ธุระ ของผมงั้นเหรอ
We don't know if he's the murderer.
เรายังไม่รู้ว่าเขาเป็นฆาตกรหรือเปล่า
Oh, please. Of course he is.
โอ้ขอละเป็นอยู่แล้ว
Look, this just
ฟังนะนี่มันไม่ใช่ช่วงที่จะมาทะเลาะกัน กระจกมันหายไปชิ้นหนึ่งเราใช้มันไม่ได้ ที่รู้ตอนนี้ก็คือเครนกำลังจะไปพบกับแม่มดตอนสองโมงตรงอ้าว เอ เอ็ม หรือ พี เอ็ม ตีสองหรือบ่ายสอง ตีสองโอ้ย ไปกันใหญ่ละปับกินเอ้ย เอ้ย
What do you know?
แล้วนายรู้อะไรเกี่ยวกับเครนบ้างล่ะ
That he has the stones to kill
ก็เขาน่ะกล้าที่จะฆ่าโสเภณีทำตัวเป็นฆาตกรต่อเนื่องอะไรอย่างเงี้ยแล้วไม่กล้าเผชิญความจริง ฟังนะเรารู้ว่าเครนน่ะกำลังจะไปพบกับแม่มดและเขาต้องการแหวน แหวนไหนอ่ะเรายังไม่รู้ว่าเป็นแหวนอะไรหรือว่าของใครเพราะเครนน่ะฉีกกระดาษหน้านั้นออกไปไง เรื่องพวกนี้มันเหลวไหลสิ้นดี ใครกันที่กล้าแต่งตั้งคุณให้มาทำงานนี้ตั้งแต่แรก ก็ซ่อมกระจกมันก็เป็นเรื่องพื้นฐานอยู่แล้วไงคุณเป็นเลขาธิการเขาเป็นนายอำเภอไม่มีใครเลือกคุณมาดูแลสำนักงานซะหน่อยใครแต่งตั้งคุณไม่ทราบ อ๋อไปกันใหญ่ละฮะไอ้บลูเบียดมึง เฮ้ยเลือกยากเว้ย
There's much bigger
มันมีเรื่องที่ใหญ่กว่านั้นที่จะต้องห่วงนะโอเค ถ้างั้นก็ขอโทษที่เอาเรื่องการปกครองมาพูดนะ ยังไงล่ะ เราควรต้องไปหาแม่มดก่อนหรือเปล่า ว่าเป็นใครอะไรเงี้ย เอาล่ะเรามองในด้านดีบ้างนะเรารู้ว่าเครนน่ะกำลังจะไปพบกับแม่มดแล้วก็อาจจะเป็นคนที่ให้ Glamour ในตลาดมืดมาด้วยต้องขอบคุณฉันเลยเออ แล้วก็เขาจะไปพบกันตอนตีสองซึ่งเราก็มีเวลาเหลือสักไม่กี่ชั่วโมงที่เราจะตามหาว่าเขาเป็นใครอยู่ที่ไหนเราจะได้รวบตัวเขาทันที เวลาแค่นั้นจะพอไหมล่ะแล้วทำไมก็ต้องหาสถานที่ให้ไวก่อนนะ โอเคงั้นคุณบอกที่ที่คุณอยากให้ผมไปเช็คก่อน มาแนวนี้ต้องให้เลือกแน่ๆเลยเพราะลิลลี่เป็นคนใช้ Glamour เธอก็น่าจะรู้ว่าแม่มดเป็นใครแล้วจะคิดว่าฮอลลี่ก็คงยังไม่เผาของใช้น้องตัวเอง น่าจะมีที่อยู่เบอร์โทรศัพท์หรืออะไรสักอย่าง ถ้าบิ๊กบีจะสะดวกไปที่นั่นก็เชิญแต่ผมว่าคุณควรจะตั้งคำถามที่เข้าประเด็นมากกว่านี้นั่นก็คือพวกแฝดทวิตดีรู้อะไรมาบ้าง มันไม่สำคัญหรอกว่าพวกเขารู้อะไรหลังจากคืนนี้ไปพวกเขาไม่ยอมไปออฟฟิศตัวเองหรอก พวกนั้นก็ไม่ฉลาดพอจะไปไหนได้อยู่แล้วทริปแท็บเป็นที่ที่ดีที่สุดโอเคงั้นเราเอาลิลลี่ก่อนก็แล้วกันนะฮะ น่าจะช่วยได้มั้งถ้าฮอลลี่ยังเก็บของของลิลลี่เอาไว้ก็น่าจะช่วยได้อยู่นะ ผมไม่สนหรอกว่าพวกคุณจะทำอะไรผมจะไปที่อพาร์ตเมนต์อะไรนะคุณจะอยู่ดีๆก็ไปไม่ได้ ทำไมจะไม่ได้ล่ะก็เราหากุญแจแล้วไงจำได้ไหมฉันไม่รู้ว่ามันอยู่ไหน งั้นผมก็จะพังเข้าไปเลย ผมเสียเวลากับการที่ต้องมารอให้กระจกมันซ่อมเสร็จเนี่ย ผมเสียเวลามากกว่านี้ไปไม่ได้แล้ว นี่คุณจะอยู่ดีๆไปคนเดียวไม่ได้นะ ผมไม่สนเรื่องพวกขี้ปะติ๋วที่คุณสนกันอยู่หรอกนะ ที่ฉันสนก็คือคุณทำอะไรโดยไม่มีจุดหมายเลยสักอย่าง เอ้ยเดี๋ยวก็มีปัญหาเรื่องหลักฐานนะฮะไม่อยากให้บลูเบียดยุ่งเลยบลูเบียดขออะไรอย่ามายุ่งเรื่องนี้ได้ไหมมีแต่จะทำให้มันวุ่นวายมากขึ้น มันคงวุ่นวายมากกว่านี้ไปไม่ได้แล้ว เราต้องตามหาตัวแม่มดนะบลูเบียดเพราะว่าที่นั่นคือที่ที่เครนจะไป หรือไม่ไอวีเซลขี้ขลาดนี่ก็ไม่ได้ไปไหนเลยเอาแต่อยู่ข้างบนนอนทำตัวน่าสมเพชอยู่บนเพนท์เฮาส์แล้วก็กกตัวอยู่บนโซฟา
This is how a smart person would do it.
ฟังนะ คนฉลาดน่ะก็ทำงาน กันอย่างนี้
So this is how we're going to do it.
ฉะนั้นเราจะทำกันอย่างนี้นะ
Wherever you go,
ไม่ว่าคุณจะไป ที่ไหนผมก็จะไปอีก
I'll go to the other.
ที่หนึ่ง
I don't like you going anywhere unsupervised.
ฉันไม่อยากให้คุณไปไหนทั้งนั้นโดยไม่ได้ปรึกษากัน
He's up to something.
เขาต้องมี แผนอะไรแน่ๆฉันยังไม่รู้
I don't know what it is, but we don't have the time to really worry here.
แน่ชัด แต่ว่าเราไม่มีเวลาที่จะต้องมาห่วงเรื่องนี้แล้ว ยังไงดีล่ะ
Where are you gonna go, Bigby?
จะไปที่ไหนล่ะ บิ๊กบี สุดท้ายก็ต้องมาลงเอยที่เรา ให้ตายสิพับผ้า เอ่อ น่าจะมีตัวเลือกเพิ่มขึ้นมานั่นก็คือบ้านของเครนนะฮะ เออ ทำไมเรานึกไม่ถึงว่าต้องไปบ้านของ เครน
So you leave Crane alone, and we'll leave you alone.
<laughs> โอเคเรามี ออฟฟิศของไอ แฝดอ้วน
I'd love to join you, but there's some business I need to attend to.
เพนท์ เฮา ส์ของเครน แล้วก็
No,
เป็น คลับของฮอล
no, I'm better off dealing with things alone.
ลี่ เอ่อ ถ้าจะ หาเบาะแสเหรอ
I don't need sympathy and I don't need charity.
เบาะแส ถ้าอยากได้รวดเร็วเป็นผม ถ้าคิดแบบโง่ๆเลยนะ
No, no, I'm better off dealing with things alone.
เอ่อ จะหาของก็ไม่ชัวร์ว่าลิลลี่มี ของที่เราต้องการหรือ
So you leave Crane alone, and we'll leave you alone.
เปล่าออฟฟิศของ ไอ้ดีก็ ไม่รู้อ่ะ อ่าโอเค ลองคิด แบบพื้นฐานนะ
To join you, but there's some business I need to attend to.
ฮะก็คือ ผมจะหาบ้านของเครนเลยก็ แล้วกัน
Crane's place is right here.
นี่แหละที่ อยู่ของเครนก็อยู่ที่นี่
I should check that out first.
ผมควรจะเช็คที่นี่ก่อนนะ
And I'll go to those two imbeciles' office.
งั้น ผมจะไปที่ออฟฟิศของไอ้แฝดอ้วน ตามใจ
Crane's penthouse number is nineteen oh three.
เบอร์เพนท์เฮาส์ของเครนคือ หนึ่งเก้าศูนย์สาม
Let me know what you find.
บอกแล้ว กันถ้าเจออะไร
I hope you know what you're doing.
บอกว่าคุณคงรู้ตัวว่าทำอะไรอยู่นะ